สวัสดีครับ ฟุตบอลโปรตุเกสซูเปอร์ลีกาคู่ดึกในคืนวันนี้นะฮะ จะเป็นการพบกันระหว่าง เอฟ ซี ปอร์โต้ครับ รองจ่าฝูงครับ กับมาริติโมตีสามครึ่งนะฮะ ภาพรวมๆครับ ปอร์โต้ยิง สอง ลูก ชนะ สอง ลูกนะฮะ ถือว่าเจ้า <laughs> ต้องยิง สาม ลูก ปอร์โต้หล่นจ่าฝูง เพราะว่าออกไปแพ้ฟามาลีกัว แต่ฟามาลีกัวอย่างโหดเลยฮะช่วงนี้ครับ ก็ปอร์โต้แพ้ไป สองหนึ่ง นั่นทำให้อ่าตอนนี้ฮะสถานการณ์แต้มเท่ากับเบนฟิก้าฮะแต่ว่าประตูได้เสียของปอร์โต้น้อยกว่านะครับ ก็ต้องบี้นะครับ ในอีกอ่าเกือบเกือบสิบนัดที่เหลือนี่นะฮะ ส่วนทางด้านของมาริติโมครับ อยู่อันดับ สิบห้า จากทั้งหมด สิบแปด ทีมนะเหนือโซนตกชั้น หก แต้ม ก็กดดันอยู่เล็กน้อยนะฮะสี่นัดล่าสุดได้แต้มเดียวครับ พวกเขาแพ้เบเลเนนส์ที่บ้านเบเลเนนส์นะฮะ ศูนย์หนึ่ง เล่นในบ้านแพ้บราก้า หนึ่งสอง ครับ ออกไปแพ้โมไลเลนเซ่อีก ศูนย์สอง แล้วเตะในบ้านชนะอ่าเสมอกับเซตูบาว หนึ่งหนึ่ง ทุกอย่างชี้มาที่ปอร์โต้นะฮะนั่นหมายว่าปอร์โต้น่าจะได้เวลาที่จะกลับมาเข้าฝักในช่วง restart สักทีนะฮะสองประตูเหนือมาริติโมน่าจะมีครับ ฟันธงว่าปอร์โต้ครับ ชนะระหว่าง สอง ประตูกับ สาม ประตูเนี่ยแหละครับ